น้องเมย์กินอะไร
กินมาแล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
เอาน้องเมย์รู้จักคำว่าเปรี้ยวไหมลูก
รู้จักอยู่
อะไรเปรี้ยวบ้างเอา อะไรเปรี้ยวบ้าง น้องเมย์กินอะไรเปรี้ยวบ้างคะ มะนาวไม่เปรี้ยวเหรอ
มันเอาไปไม่เปรี้ยว
แล้วแล้วอะไรละเปรี้ยว
เลมอนที่ นั่นแหละโอก้าชอบ เลมอนนั่นแหละ
มะนาวไม่เปรี้ยวแล้วอะไรเปรี้ยวลูก มีอะไรเปรี้ยวบ้างคะ มะยมเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว อร่อยไหมคะมะนาวอ่ะ
เลย
ดูเธอกินมะนาวไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ มะนาวสดสด อร่อยไหมคะ
เอ้ย
รู้จักคำว่าเปรี้ยวไหมนี่ฮะไม่เปรี้ยวเลยเหรอ อร่อยเลยเหรอ หวานไหมคะ
หวาน
มะนาวนี่เหรอหวาน
หวานจริงเหรอ
เค็มไหมมะนาวอ่ะ
ไม่เค็ม
แล้วรสชาติมันเป็นยังไง เป็นยังไงคะ รสชาติมันเป็นยังไง หวาน เค็ม หรือเปรี้ยว เป็นยังไงคะ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว โอ้ย
ไร้สาระ
รู้จักคำว่าเปรี้ยวไหมเนี่ย
ไร้สาระ
โอ้ย
อืม
โอ้เปรี้ยว แม่เปรี้ยว